ขึ้นไลฟ์ก็ได้ขึ้นสองเทื่อ อินเทอร์เน็ตก็จักเป็นจั่งใดนะครับ หรือว่ามันไกลเกิน เฮ็ดให้อินเทอร์เน็ตหลุด หลุดแล้วก็ได้ขึ้นใหม่แล้วครับพี่น้อง นี่ก็มานั่งไลฟ์อยู่สวนเช่นเคย อาจจะมีเสียงดัง จากการที่เปิดน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำโซลาร์เซลล์ก็สิไหลจอกๆ จักหน่อย มันเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกัน น้องๆ ก็ไลฟ์ช่วงบ่ายๆ นะครับ เวลาก็บ่ได้ตรงปานใดดอก เที่ยงแหน่ บ่ายแหน่ แลงแหน่ไป ว่างก็เข้ามาคุยกันเด้อครับ คุยกันสัพเพเหระ เรื่องเกษตร เรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปซั่นละ แต่ว่าเฮ็ดนาก็ยังบ่ทันแล้ว ฝนตกดุ เมื่อคืนนี่ก็ตกครับ เมื่อคืนนี่ก็ตก ตกแฮงแฮง ฝนยังมาดีคัก เอ้ย เป็นไงทั้งบ้านพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วไป เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ช่วงนี้ก็ปลูกผักปลูกหมี่กินกันได้เนาะ อยู่โพนไฮ่โพนนา สำหรับผู้ที่เฮ็ดไร่อ้อยก็สิไคอยู่ดอกนะครับ น้ำก็สิบ่ท่วมดอกติ บ่คือทุ่งนานะครับ ทุ่งนาที่ดอกดินเฮ็ดอยู่นี่ ตอนนี้น้ำขาวฟ้าแล้ว เลยมาตั้งไลฟ์พอได้เว้าได้จาไปซั่นล่ะครับ หาหมู่เว้า หาเพื่อนคุยไป นั่งเฮ็ดไม้กวาดไปนำ เฮ็ดไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดดอกหญ้าแหน่ ลงจากไร่ก็สิเฮ็ดเชื้อเห็ดฟาง ก็บ่ได้เฮ็ดแบบคลุมพลาสติกดอกครับ ก็สิเฮ็ดแบบเปิดโล่ง ตากดิน ตากฟ้า ตากอากาศ ตากฝนไป ให้เชื้อเห็ดฟางออกตามธรรมชาติไป บ่เกิดก็บ่เป็นหยังนะครับ ถือว่าเอาเชื้อราขาวมาปล่อยในสวนก็แล้วกัน <laughs> พอดีกำลังจะขึ้นไร่นะครับ เคอรี่ก็มาส่งพอดี ก้อนเชื้อเห็ดฟาง สั่งมาเจ็ดก้อนก็ราคาบ่แพงดอกครับ เจ็ดก้อนก็ 159 159 บาท เพื่อว่าจะมาใส่ในก้อนฟางนะครับ ที่เอาเรียงๆ ไว้ มันชื้น มันชื้น มันเปียกน้ำ ฝนตกดุ ฝนสาด ฝนหยังแหน่ ก็เลยสิเอามาเข้าสวน เอามาเรียงๆ รอบโคกทุเรียน แล้วก็จะเอาเห็ดฟางหยอดเข้าไป แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แถมอาหารมาให้นำเด้นะครับ อาหารก็อาหารเสริมก็พวกแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว หรือว่าแป้งมันนี่ล่ะ แล้วก็อาหารที่เพิ่นบดละเอียด อันนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะครับ หรือสิเป็นหัวอาหารอันใดก็บ่รู้ สั่งมาในราคาเจ็ดก้อนนะครับ ชุดเพิ่นจัดโปร 159 บาท เพื่อจะมาหยอดในสวน ถ้าอุณหภูมิได้ ความชื้นได้ บ่แฉะเกินไป ก็จะได้กินเห็ดฟางนะครับ ให้มันออกเอง คล้ายๆ กับเฮาเอาไปใส่กองฟางไว้นะครับ กองฟางต่ำๆ ตรงที่มีความชื้นนะครับ เอาเชื้อเห็ดไปยัดๆๆๆ ไว้ เพื่อว่าสิได้กินเห็ดฟาง โดยที่เฮาบ่ต้องไปรดน้ำ หรือว่าไปคลุมพลาสติกนะครับ เป็นการไปทางลัด ปล่อยให้ดินฟ้าอากาศเป็นตัวกำหนดเชื้อ เมื่อเฮาเฮ็ดแล้ว เป็นบ่เป็นก็บ่ต้องไปซีเรียส <laughs> อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้เอาฟางเข้าสวนนะครับ เอามาไว้ให้คลุมวัชพืชนะครับ ยกๆ มาเป็นก้อนเลย แต่ว่าสิหนักแน่แล้วเปียกน้ำ ฝนตกจนแฉะไปหมดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะนะครับ ทางเข้าสวน เฮ็ดโดมไว้ก็ เครือบักอึขึ้นไปแล้วละ ขึ้นไปกำลังจ่อหน่วย สองหน่วย สามหน่วยนะครับ อาจสิหลายกว่านั้น สองสามยอด คานมาแต่ไกลๆ แล้วก็จะปลูกฟักเขียวใหญ่นะครับ ฟักเขียวใหญ่ ฟักเขียวยักษ์นะครับ เอาไว้ถ้าชมไปสละนะครับ พี่ๆ น้องๆ เข้ามาก็จะได้เห็นความแตกต่างว่าพืชผักที่เฮาปลูกนี่ พื้นเพมันเคยมีมาก่อนนะครับ พ่อแม่เฮาเคยปลูกไว้ ตามต้นไม้ตามหยังนี่แหละครับ พวกฟักเขียวใหญ่ แต่บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์ใด ฮู้แต่ว่าเป็นเขียวใหญ่นะครับ แต่จริงๆ อยากได้พันธุ์โบราณ อยากอนุรักษ์พันธุ์โบราณนะครับ ฟักเขียวใหญ่ อันพ่อแม่เฮาเพิ่นก็พาปลูกก็เคยเห็นอยู่ครับ แต่ว่ามันหายไปแล้ว เมล็ดพันธุ์ที่พ่อแม่เคยปลูกนั่นหายไปหมดแล้ว จักไปอยู่ไส ซุมื้อนี้ก็เป็นการหาซื้อในเพจนะครับ ในเพจก็หลายอยู่ แต่ส่วนจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านดั้งเดิมหรือบ่ก็บ่รู้นะครับ อาจจะเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศก็ได้ ซึ่งเป็นตัวเลือกให้เฮานะครับ มาปลูกในพื้นที่สองงานนี่ก็สัพเพเหระ ปลูกไปซุอย่างซุแนว ก็คือจะปลูกอันใดก็ปลูกนะครับ นั่นก็สั่งเงาะสั่งลำไยมา เพราะว่าจะปลูกสวนทุเรียนนะก็หลายต้นแหละนะครับ พื้นที่มันน้อยก็บ่ได้ปลูกหลายนะครับ ปลูกเพราะเป็นการศึกษาให้กับตัวเจ้าของเองซื่อๆ ดอกทุเรียน <laughs> ถามว่ามันเฮ็ดง่ายบ่ เฮ็ดยาก เอาใจยากโพด คุณนายทุเรียน เพิ่นเอาใจยากใจเสาะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะแม่นเพิ่นบอบบาง <laughs> ฝนตกดุๆ แน่ก็เป็นโรครากเน่าโคนเน่าไป ไฟทอปธอราไป อิหยังไป โอ้ย ซ้ำมาปีโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ย สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดี ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ หมุนๆ แล้วบัดนี้ เพื่อนๆ ที่เข้ามาก็อาจจะงงอยู่ว่า เอาเป็นหยังคือจั่งตกดูแท้ ก็ห่างบ้านก็ประมาณ 30 เมตรนะครับ ห่างจากบ้าน โอ้ ละแนมเห็นบ้านอยู่ สัญญาณไวไฟอาจจะบ่เสถียรปานใดนะครับ มีสองขีดดีดดองแดงดองแดงอยู่ หาก็แต่ได้เว้าได้จากับพี่กับน้องไป 9 นาที เมื่อวานนี่ก็นั่งไลฟ์อยู่ใต้ต้นอินทผลัมนะครับ ก็บ่ไกลบ้านดอก ก็ถือว่าเน็ตก็เสถียรอยู่ แต่มื้อนี้ออกมานั่งอยู่สวน อาจจะได้ยินเสียงน้ำไหลเด้อนะครับ พี่ๆ น้องๆ อาจสิลักไลหรือว่ารำคาญหูจักหน่อยก็ต้องกราบขอโทษ เปิดลงคลองไส้ไก่เพื่อต้องการให้ปลามีออกซิเจนนะครับ เอาสายน้ำไว้สูงๆ ซะละ มันก็เลยสิตกลงมาดังโจกๆ ดังแฮงแหน่จักหน่อย เลี้ยงปลาก็ได้ 3 เดือนแล้วล่ะนะครับ โตใหญ่โตน้อย แล้วแต่โตแข็งแรง โตใดกินอาหารเก่งก็โตใหญ่ โตใดกินอาหารบ่เก่งก็โตเท่าโป้มือนี่ก็มี เอา <laughs> คือเป็นจั่งซั้น ก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮาบ่ได้เลี้ยงเป็นเชิงธุรกิจ เลี้ยงเพื่อว่าต้องการเอาน้ำมาพักไว้นะครับ เอาน้ำมาพักไว้แล้วก็ใช้รดต้นไม้ เพื่อลดการเค็มของน้ำนะครับ ลดการเป็นกรดเป็นด่างของน้ำ เมื่อเฮาเอาลงคลองไส้ไก่แล้วนะครับ เฮาให้หัวอาหารปลาก็จะกิน ก็จะได้ขับถ่ายออก เวลาเฮาเอามารดต้นไม้